สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าใครที่เป็นฝ้าใครที่ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ ผิวหมองคล้ำผิว แบบไม่ใสไม่กระจ่างใสไม่สม่ำเสมอนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงทานาคานะคะ ใครถ้าจะไปซื้อผงทานาคานะคะ มีขายตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของผงทานาคาเนาะใครไม่มีผงทานาคาใครมีผงพอกหน้าตัวไหนหรือผง พอกหน้าลดฝ้าตัวไหนนะคะ สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงทานาคาก็จะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยควบคุมความมันช่วยป้องกันแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ เราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือมะขามเปียกนะคะ ส่วนตัวมีแบบขวดแบบนี้เขาแยกกากแยกเนื้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครมีแบบฝักมาให้ไปละลายกับน้ำหรือละลายกับนมสดนมจืดนมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ใครมีผงมะขามก็สามารถใช้ผงมะขามแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของมะขามก็จะมีกรด AHA ก็จะมีวิตามิน C ที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆนะคะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ถ้าใครใช้ผงมะขามก็1ช้อนชานะคะ ใช้ เนื้อมะขามนะคะ ได้ไปเลยนะคะ ที่เราไปละลายเอง 1-2 ช้อนชาใช้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะเขาจะแยกมาให้แบบนี้สบายมากเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ2ช้อนเลยค่ะถ้าจะใช้โยเกิร์ตแบบขวดหรือนมแบบขวดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้นมจืดนมโรงเรียนได้เลยนะคะ หรือจะใช้โยเกิร์ตแบบเป็นถ้วยสามารถใช้กันแทนกันได้เลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 2-3 ช้อนชาหรือดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะ จะไม่ทำข้นหรือจะไม่ทำเหลวนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครไม่มีเวลาก็ 2-3 ครั้งนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราผสมให้เข้ากันดีนะคะ เนื้อเขาจะเนียนมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ทำให้มันข้นๆหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ติดหน้าเราดีนะคะ ถ้าเราทำเหลวเขาก็จะเยอะเวลาเราพอกนะคะ ถ้าเราทำข้นเขาก็จะติดหน้าดีแบบนี้นะคะ ผงธนาคารเนี่ยหน้าขาวไวมากเลยนะคะ ใครอยากเติมส่วนผสมอะไรสามารถเติมลงไปได้เลยนะคะ สูตร DIY ไม่ตายตัวนะคะ เราจะเติมตัวไหนผสมลงไปตัวไหนได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นเราทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะใครเติมน้ำผึ้งก็ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ สูตร DIY ไม่ตายตัวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ